ใครก็ได้ใช่ไหม
ใครก็ได้เลยที่รู้สึกว่าว้าวมากกำลังแบบโอ้โหขับรถชมวิวอย่างเงี้ยถ่ายได้เลย
อ่า
อย่างนี้ช็อตจังหวะที่ผมชนะสายลับอย่างนี้มันผมว่ามันน่าจะเป็นช็อตที่ผมต้องถ่าย
ผมว่าถ่ายยากหน่อยเพราะว่าเขาจะไม่ชนะ
ผมต้องถ่ายเก็บไว้อยู่ใต้เท้าผมอย่างเงี้ยผมถ่าย
เอาให้ชนะสักเกมก่อนปะ ก่อนจะทำ challenge เหมือนเดิมทุก อี พี แบ่งทีมครับ
แบ่งทีมแบ่งทีม
แต่ว่า อี พี นี้จะเป็นการให้เสนอตัวว่าใครอยากเป็นหัวหน้าทีมสองคน
ผมไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องการเป็นหัวหน้า
เขาผลักก็ต้องถอยนะ
คือผมมาได้หมด
พี่ว่าขึ้นนะน่าจะเสนอตัว
คนแรกคนแรก
อีกคนมีใครอยากเป็นบ้าง
เฮ้ย
ผมว่าต้องตีกันหน่อยสิ
ผมว่าส่งทีมมานี่ดีกว่าแครอทกับแตงกวา